นายธนกรวังบุญคงชนะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีแถลงผลการประชุมคณะรัฐมนตรีว่าที่ประชุมอนุมัติงบกลางปี 2564 จำนวน 27,000 ล้านบาทสำหรับกองทุนประชารัฐสวัสดิการเพื่อเศรษฐกิจฐานรากและสังคมสำหรับการดำเนินการในโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 4 ด้านคือด้านสาธารณูปโภคค่าน้ำค่าไฟต่อไปอีก 12 เดือนตั้งแต่เดือนตุลาคม 2564 ถึงกันยายน 2565 วงเงิน 2,018 ล้านบาทโดยแบ่งเป็นกรณีการใช้ไฟฟ้าไม่เกิน 50 หน่วยต่อเดือนติดต่อกัน 3 เดือนให้ใช้สิทธิ์ค่าไฟฟ้าฟรีตามมาตรการที่มีอยู่ในปัจจุบันกรณีไฟฟ้าเกิน 50 หน่วยต่อเดือนให้ใช้สิทธิ์ตามมาตรการนี้ในวงเงิน 315 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนสนับสนุนค่าน้ำประปาวงเงิน 100 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนในกรณีใช้น้ำประปาเกิน 100 บาทแต่ไม่เกิน 315 บาทยังคงได้รับการสนับสนุนในวงเงิน 100 บาทด้านการจัดสรรสวัสดิการให้แก่ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจำนวน 13.56 ล้านคนวงเงิน 18,815 ล้านบาทสนับสนุนค่าใช้จ่ายในครัวเรือนสำหรับซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็นโดยผู้มีสิทธิ์ที่มีรายได้ไม่เกิน 100,000 บาทต่อปีได้รับ 200 บาทต่อคนต่อเดือนในส่วนผู้ที่มีรายได้ไม่เกิน 30,000 บาทต่อปีได้รับสิทธิ์ 300 บาทต่อคนต่อเดือนและได้รับส่วนลดค่าก๊าซหุงต้ม 55 บาทต่อคนต่อ 3 เดือนค่าใช้จ่ายในการเดินทาง 500 บาทต่อคนต่อเดือนเบี้ยความพิการจำนวน 1,000 บาทต่อคนต่อเดือนด้านการดำเนินโครงการลงทะเบียนเพื่อบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่วงเงิน 1,642 ล้านบาทและสำหรับการจัดสรรบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแบบไม่มีกำหนดระยะเวลาสำหรับผู้มีรายได้น้อยภายใต้โครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่วงเงิน 4,530 ล้านบาทเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายสำหรับผู้ที่มีบัตรและเนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ที่อาจจะทำให้ผู้สมัครรอบใหม่มีจำนวนเพิ่มขึ้นกฤษ รวิวรรณรายงาน